Good morning วันที่สามนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงครึ่ง จริงๆตื่นมาสักพักแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้ออกมาทุกคนดูสภาพหัว เพราะว่าเด็กคนนี้เขาบอกว่าอยากไปทะเลครับ เช้านี้ อยากไปฮะเอ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไปไปเล่นน้ำและที่ชั้นสามสิบห้า เดี๋ยวไปดูวิวบรรยากาศที่สระว่ายน้ำกันค่ะ ทุกคนสรุปสรุปว่าวันนี้เราจะยังไม่ได้ไปเล่นน้ำค่ะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแพลนนิดหน่อย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูก่อนแล้วกันว่าสระว่ายน้ำเป็นยังไงนะคะ เพื่อที่ก่อนเช็คเอาท์วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปเล่นอีกทีนึง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไป China town กันนะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงค่ะ <laughs> ตอนนี้หา swimming pool ไม่เจอ โอ้ย <laughs> สวยว่ะ ให้ดู คนเยอะมาก ไม่มีคน มันเลิศเด้อมี swimming pool นี่เป็นบรรยากาศที่สระว่ายน้ำลงลงที่พักนะคะ ไม่ใช่โรงแรม ทุกคนเห็นวิวตึกแฝดแบบนี้ แล้วก็เห็น เค แอล ซี ซี หอคอยด้วยค่ะ tower <laughs> ห้องเออสระว่ายน้ำดีเลย ก็คือกว้างยาว ไม่ค่อยมีคนด้วย เลิศสระมีสองที่ทุกคนชั้น สาม เอ ก็เป็นสระแบบนี้ไม่ใช่วิว ไม่ใช่วิวเมือง แต่ว่าสระใหญ่มาก คือบรรยากาศดีมากทุกคน ใครจะมาพักอะโบพักโบ โบจองมาสามวัน เอ้ยสามคืนห้าพันกว่าบาทนะคะ แล้วก็เรากำลังจะเดินไป playground นะคะ ก็คือเขาจะมี playground ด้วยอยู่ที่ชั้น สาม เอ ทุกคนดี แต่ว่าฝนตกไง มันก็เลยมีความแบบเปียกนิด สไลเดอร์ นี่ค่ะ มีสไลเดอร์ด้วย ดีอะ
ไฟฟ้านั่ง
เรากำลัง <laughs> นั่ง Grab ไปที่ China town กันนะคะ ไม่ไกลจากโรงแรมหรอก แต่ว่าก็ไม่อยากเดินเพราะว่า นี่เรามีคนเด็กคนนี้ด้วยค่ะ ค่า Grab ประมาณ สี่สิบแปด บาททุกคน ก็เลยเลือกที่จะนั่งดีกว่าเนาะเราอยู่ที่ China town กันแล้วนะคะ เมื่อกี้มีคุณลุงแบบ <coughs> เมื่อกี้มีคุณลุงอ่ะนั่งเป่าขลุ่ยอยู่ แล้วมีนักท่องเที่ยวไปถ่าย โดนด่าจ้า เพราะว่าไม่ยอมให้ตังค์อย่างนี้มั้ง แต่ว่ามึงถ่ายทำไมเนี่ยทุกคนระวังไว้นะจ๊ะสำหรับสายคอนเทนต์ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านที่ได้รับมิชลินไกด์ทุกคนด้วยโอ้รางวัลมิชลินไกด์เป็น คือเขาเป็นขนมแบบแป้งๆอ่ะ ชื่อร้านขวานชีสโตร์นะคะ ชื่อร้าน อยู่แถว China town แหละ เป็นร้านสีเขียวๆแบบนี้นี่ ถ้าใครอยากมาลอง เดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่ามันโอเคไหมสำหรับเรานะคะ สั่งไปแล้วสามอย่าง เดี๋ยวเราลองกินกันเลยหน้าร้านสดร้อนๆแล้วร้อนสดๆ ดูหน้าตาที่เราสั่งมานะคะ ตัวนี้เป็น mango ตัวนี้เป็นอะไร ไม่รู้ เพราะเลือกตามตัวนี้อะไร ไม่รู้อีก โบเลือกเป็น mango มาเดี๋ยวลอง mango ก่อนเป็นอันดับแรก อุ้ย ตัวนี้เป็นตัว mango นะคะ อืม เป็นไส้มะม่วงสุกข้างนอกเป็นแป้ง อันที่สอง how to eat อะ เป็น ถั่วเออเป็นมันอะทุกคนมันม่วง ด้านนอกเป็นแป้งนุ่มๆ คือเป็นขนม ของ จีนนั่นแหละเนาะ
มิมิชลินทุกปี
โอเค เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันค่ะ feel แบบกุนเชียงหมูหยองอะหมูแผ่น ตุงหยี่ร้านแทงหวยค่ะ น้องบอก ร้านแทงหวย ให้ดูบรรยากาศเส้นนี้นะคะ คือเราก็เดินมาสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ เราจะเดินย้อนกลับไปทางเดิมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราสำรวจร้านอาหารมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกินแต่จริงๆอะใจอะนะ อยากกินอันนี้ค่ะ หม่าล่า จริง น่ากิน ใช่ น่าจะเด็ด หม่าล่าน่าจะเด็ด
อันนี้ไหม มิชลิน
เออเอาไปดิ
อ่า นาช่วยยกหน่อย
สรุปเราเลือกเป็นร้านนี้นะคะ ไม่รู้อาหารประเภทไหนบ้าง แต่ว่าเห็นเขาได้มิชลินก็เลย สักหน่อย นะจ๊ะ คนเยอะอยู่นี่เห็นไหม คนเต็มร้านอยู่อะทุกคน น่าจะอร่อย มาแล้วข้าวมันไก่ เฮ้ย love ความให้แบบผักชีต้นหอมมาแบบนี้ว่ะ คือปกติโบอยู่ไทยอะเวลาเรากินข้าวมันไก่อะล่ะ เราอยากได้ผักชีเยอะๆ ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหม นี่ก็ข้าวมันไก่เหมือนกันเดี๋ยวอีกที่หนึ่งจะเป็นข้าวหมูกรอบกรอบกรอบ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนี่ น้ำจิ้ม ดูน้ำจิ้มก่อน มาแล้ว ป้า ซุป ปลาข้าวไก่ย่างกับหมูกรอบ ว้าว ขอลองก่อนนะคะว่า พริก พริกของเขาอะเอ้ยน้ำจิ้มของเขาอะข้าวก่อนนะคะ อืม ข้าวอร่อย ข้าวอร่อยเลย ไม่รู้จะกินอะไร มากินร้านนี้ก็ได้ ชื่อร้าน ชื่อร้าน น้ำ น้ำ เฮียง น้ำเฮียง ประมาณเนี้ย น้ำเฮียง ลูกแบบให้เวลาเรากินข้าวนานอยู่ดูหน้าดิเพิ่งตื่น ทุกคน ฟุตบาทที่นี่นะคะ รถเข็นเด็กอะ่ะ เข็นค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าเขาตั้งร้านเนี่ยล้ำออกมาตรงฟุตบาทเลย บางร้านก็คือเราจะไม่สามารถเข็นผ่านได้ เราต้องลงไปที่ถนนนะคะ เพื่อที่จะเข็นรถเข็นลูก เราทำการบ้านมาแค่ว่าเขาไปที่ไหนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างในย่านนี้ ก็มาเดินหาเอา ทุกคนเราเผลอเข้ามาตรงนี้นะคะ จริงๆอ่ะ ก็อยากมานะ แต่ว่าตอนแรกอ่ะ เราจะมาที่นี่วันจันทร์แล้วนี้วันจันทร์ปิด แล้วก็ลืมไปเลยว่าเออที่เนี้ยวันนี้วันพุธเรามา ก็เลยบังเอิญ นี่คือความบังเอิญ แต่ว่าฉันไม่ได้ทำความ <laughs> ทำอะไรมาไม่ได้แพลนมาเลยว่าอะไรอยู่ชั้นไหนที่เป็น เป็นห้องสมุดจากโรงหนังเก่าอ่ะ เดี๋ยวเรา ไปหาที่นั่งก่อน
ของ มีของเท่ๆด้วย
ทุกคนที่ตึกเนี้ยที่เราเข้ามา มีร้านราเมงลับๆด้วยดูดิ นี่ ไลจินราเมงหรือเปล่าชื่อร้านเขานะ แล้วคือมีคนเยอะอยู่เหมือนกันทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากมาอะลองมาชิมดูนะ นี่โบไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าแต่เห็นมีคน นี่มุมนี้ถ่ายรูปเก๋ทุกคนค่ะ หลังตึก หลังตึกห้องสมุดมั้งเนี่ยเออ เนี่ยมุมนี้ถ่ายรูปเก๋เวอร์
มีน้ำให้ลูกกินไหม
ตอนแรกมีเราถ่ายอยู่คนเดียวตอนนี้คนเริ่มมาเต็มแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินไป The River of Life ถึงแล้วค่ะ The River of Life นี่ทุกคน โอ้โห มัสยิดตรงนู้น แล้วถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดูก่อน แล้วก็มี ผลงานตรงตึกนะเนาะที่คนชอบมาถ่ายรูปอ่ะ นี่นะคะ แต่เห็นว่าตอนกลางคืนอ่ะสวย เพราะว่าเขาจะมีแบบแสงสีด้วย นี่ The River of Life โอเค สนาสนาสถานีต่อไป KLCC Park นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่ง Grab อีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนค่ะ เรานั่ง Grab จากสะพาน River of Life นะคะ ไปยัง KLCC Park ราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดเอ่อยี่สิบเจ็ดริงกิตนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่ KLCC Park ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนคือบรรยากาศดีนะ เอาดีๆ เป็นสวนสาธารณะที่แบบเขาทำเป็นแบบเนินเขา หรือว่าจริงๆเป็นเนินเขา เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูค่ะ ว่าสวนสาธารณะของเขาก็จะประมาณนี้ทุกคนค่ะ จากสวนสาธารณะมุมนี้ก็คือเห็นตึกแฝดเลยครับ พาเด็กน้อยมาปล่อยพลังหน่อย อะไรอ่ะรู้เปล่า ท่อน้ำ อืม
ระวังรถป้าโอตกนะ
ตอนนี้เราอยู่ในห้างคอนเวนชั่นนะคะ ก็เลยลงมาดูอาควาเรีย เนี่ยทุกคน อยู่ชั้นใต้ดินอยู่ชั้นล่าง เดี๋ยวไปดูก่อนว่าราคาจะเป็นอย่างไร แล้วก็พิจารณาอีกทีว่าจะพาลูกเข้าหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคืออาหารข้างล่างเนี่ยเต็มเลยอ่ะอุ๊ยคนเยอะจัด คนเยอะมาก คุยกันไปมาตกลงว่าไม่เข้านะคะ แต่ว่าพาลูกมาดูวันนี้ ไฟที่ฉายอยู่ตรงหน้าอควาเรียทุกคน อุ๊ยปลา นี่เดี๋ยวเราจะพาลูกไปเล่นพวกสไลเดอร์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น KLCC Park ค่ะ สนามเด็กเล่นที่ เค แอล ซี ซี คือน่ามามากทุกคนมันมีหลายจุดแต่คือไม่มีเด็กเลย กว้างใหญ่ไพศาลเวอร์เวอร์ไม่มีเด็กหรือว่าเขากั้นไม่เข้าอ่ะ อ๋อโซนตรงนี้เขากั้นยังไม่ให้เข้านะคะ แต่ว่าตรงนี้เล่นได้เนี่ย ตรงนี้เล่นได้ แต่ตรงนี้คือแบบ ใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวพาลูกไปเล่นกัน นี่บรรยากาศ มาเร็ว ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน ชางกิตบูกิตบินตัง ชางกิตบินตัง เออ อะไรสักอย่างอะทุกคน นี่นะคะ เพื่อที่จะตามหา street art นะคะ น่าจะแถวแถวนี้แหละ ถ่ายให้ดูภาพบรรยากาศ คือเห็นคนอื่นเขาไปมาแหละ ก็เลยต้องมาตามหานะ แถวนี้นะคะก็จะเป็นเส้นของ อ่า ร้านนั่งดื่มอ่ะทุกคนเยอะมากเลย เส้นข้างหน้าเนี้ย ที่โบแบบ จริงๆเราเดินเส้นข้างหน้าได้นิดนึงแล้วเราก็เลี้ยวเข้าซอยมา ตามหา street art นะคะ นี่หนึ่งที่ทุกคนดู นี่ อ๋อ โอเค แล้วก็เส้นยาวไปนู่นเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ street food นะคะจรัญอารอนะคะ แต่ตอนเนี้ย ร้านยังไม่ค่อยตั้งเลย เพราะว่า กี่โมงอยู่เลย ห้าโมงเย็นทุกคนเขาก็กำลังตั้งกันแล้วแหละ
มีส้มตำบ้าง
ให้ดูภาพบรรยากาศ อะไรน่ากินไก่ทอดเหรอ
ปลาเผา ปลาหมึก
ปลา
ปลาหมึกน่ากินว่ะ ลองกินปลาหมึกยังอ่ะ
เอาเลยเหรอ เดินก่อน คนเริ่มเยอะแล้วทุกคนเส้นเนี้ย ตอนแรกเรามาสงสัยเรามาจากข้างหลังหรือเปล่าวะ คนมันเลยยังไม่เยอะ แต่ตอนนี้คนเริ่มเยอะเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
ระวังอุ้ยสงสาร
ทุกคนเรามากินหม่าล่า ตรงตรง street food นะคะ
โอ้
อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
น่าอีทอะโบ
แบบย่างน่ากินโอ้ อร่อยนะทุกคน ก็ ถ้ากินแบบลวกอ่ะ ก็แนะนำว่า ให้กินพวกแบบหมูกรอบ กินพวกอ่า อะไรนะ แมงกะพรุนอะไรเงี้ย ลูกชงลูกชิ้นอะไรเงี้ยเอามาลวก แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มอร่อย แต่ถ้าเป็นหมูแนะนำให้เขาเอาไปย่างให้ น้ำจิ้มคือเผ็ดเลย แซ่บ ทุกคนเราจะไปจาก street food แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กินเบียร์ไปแล้วสี่ขวด ติดลมขอไปลองร้านเบียร์ Tap Beer Bar อยู่ห่างจากตลาด อยู่ห่างจากถนนคนเดินเฮ้ยอยู่ห่างจาก street food ประมาณ ห้าร้อยเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกันว่าจะเป็นยังไง แล้วค่อยกลับที่ นี่เรากำลังจะเดินไปร้าน Tap Beer Bar นะคะ เขาจะมีสองทางให้เลือกใน Google Map เราเลือกที่จะเลี้ยวซ้ายมาทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านจะเป็นยังไง ร้านนี้ร้าน Taps Beer Bar นะคะ นี่ เราสั่งเบียร์แบบ test ลาเกอร์มาทั้งคู่เลย เพราะว่าลาเกอร์มีรสชาติมีขวดเดียวทุกคน มีแบบยี่ห้อเดียวแบรนด์เดียวนะคะ บรรยากาศร้าน มีเบียร์สดด้วย แต่ว่าเบียร์สดไม่มีลาเกอร์ทุกคนค่ะ ให้ดูราคานิดนึงไหนวะราคา ล่าสุดเราได้check out จาก Tap Beer Bar มาแล้วนะคะ แล้วก็จะมา ไปต่ออีกร้านหนึ่ง ที่แบบหาถอนหายใจไม่ใช่อะไร ดู เดินขึ้นเขาทุกคนมันเป็นทางแบบ ทางชันอะ เดี๋ยวเราไปดูว่าร้านต่อไปจะเป็นยังไงไหนจ๊ะ นี่นะคะ คนหาร้านนะคะ บอกว่าขอต่อ ขออีกร้านนึงเถอะ ขออีกร้านนึงอะ สภาพลูก ทุกคน ดูป้ายนะ เฮ้ย กูจะเลี้ยวยังไง
ให้เข้าไปอย่างนี้นะ
no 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 อยู่ข้างหลัง
ร้านเบียร์ที่เข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ทุกคนตามมา Let's go.
ร้านเบียร์ที่เข้ามาในซูเปอร์ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเขามีเบียร์ให้เลือกเยอะมาก One five buy five get one four non member เมื่อกี้อันนี้เท่าไหร่ อรุณสวัสดิ์ day four นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำที่ชั้น สาม เอ กันนะคะสระว่ายน้ำใหญ่ๆ ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์ด้วยตัวเองกันนะคะ ก็คือจะเอากุญแจไปใส่ mailbox ไว้นะคะ ห้อง mailbox ติ๊งติ๊งติ๊งนี่ทุกคนเขาก็จะเป็น mailbox แบบนี้แล้วเราก็เอากุญแจใส่เข้าไปค่ะ ตอนนี้เรากลับมาที่ pavilion อีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะตามหารองเท้าพูม่าทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าพูม่าสีน้ำตาลหนังกลับอะทุกคนโบได้รองเท้ามาคู่ละสี่ร้อยกว่าบาท คือวันเนี้ยเขาอะลด มันมีมันมีโปรลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แล้วถ้าซื้อแบบสองคู่ขึ้นไปอะจะลดเพิ่มอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสรุปคู่ที่โบได้มาลดทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้รองเท้ามาราคาสี่ร้อยกว่าบาท อึ้งมาก แล้วคือซื้อมาสามคู่เนี่ยทุกคน สี่พัน คือมีรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็รุ่นเก่าแบบค้าๆกันมาแต่คือแวน แล้วก็มีแวนด้วยทุกคน คือตอนนี้ของล่อตาล่อใจมา ดีนะที่เรามาวันสุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องไม่งั้นนะ มุ่น ตอนนี้ดิฉันกำลังแบบวิ่งไล่หาไอติมร้านสีเขียวๆอยู่เพราะว่าอยากกินมาก ไม่รู้ที่สนามบินมีไหมแต่คือฉันต้องได้กินก่อนกลับไทยนะคะ ก็เลยแวะมากินข้าวก่อนรอโคตรนานนานจริงทุกคน นานแบบเอออีเหี้ยนานแท้นานแท้ด้วยสรุปได้นี้มาเป็นของ sorry นะจ๊ะบอกว่าเป็นแบบเออฉันขอโทษนะ ฉันทำนานเนี้ยเอาไป
ฟังนะ อันนี้อร่อยมาก
อันนี้เป็นเหมือนแบบ อ่ากลิ่นมันอาจจะเป็นเหมือนแบบแกงมัสมั่นเหมือนเครื่องแกงเครื่องแกง <laughs> อันนี้เนื้อ อันนี้ไก่นะคะ อร่อย ส่วนนี้คือ คล้ายๆอ่ะก๋วยจั๊บยวนอ่ะ taste มันอ่ะ แต่ว่ามีอันนี้มาให้ด้วยน้ำพริกกะปิ
เออ
แน่เลย แต่พี่ส้มมารีบอก
ใช่
เดี๋ยวไปลองกินก่อนจ้า เสร็จจาก pavilion แล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังนั่ง Grab ไปที่สนามบินนะคะ กด Grab ได้ราคาเจ็ดสิบเจ็ดริงกิตทุกคนเหนื่อยมาก สนามบินมาเลเซียนะคะ ถ้าใครมาเช็คอินอ่ะเผื่อเวลาด้วยเพราะทางเดินยาวมากแม่ คือเดินมาจะถึงแล้วจะถึงแล้วเหมือนจะถึงแล้ว ก็ยังไม่ถึง เดี๋ยวมีตรงนี้อีก ทุกคนจุดสแกนกระเป๋านะคะ ไปถึงสนามบินภูเก็ตโดยสวัสดิภาพค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย ดาวินบ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายเร็ว เร็ว